สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับไปกดกระดิ่งกันเยอะๆนะช่วยกดกันหน่อยละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยละกันนะครับที่พาดหัวไว้นะครับว่าสถิติชี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับเหนียวกว่าอาริซอนนะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจอะไรไปนะครับมันเป็นแค่สถิตินะครับก็ตามเนื้อข่าวนะครับเขาออกมาบอกว่าคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับมีสถิติในการป้องกันประตูมากกว่าอลิซอนเบเกอร์ไปแล้วใน ชั่วโมงนี้นะครับเคเลเฮอร์เนี่ยมีอัตราการป้องกันอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ สองจุดหนึ่ง นะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับ liverpool ในฤดูกาลนี้และนั่นมากกว่าอลิซอนนะครับอลิซอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับนอกจากคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับยังมีอัตราในการป้องกันประตูได้ถึง หนึ่งจุดเก้า ประตูในการแข่งขันคาราบาวคัพกับ liverpool อีกด้วย ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เนี่ยการปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สิบหก ล้านปอนด์จาก Nottingham Forest ในช่วงของตลาดซื้อขายนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับของการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของทางเจอร์เก้นคล็อปเลยจริงๆ สิ่งที่เราได้เห็นจาก เคเลเฮอร์นะครับนั่นก็คือพัฒนาการที่ก้าวกระโดดนะครับและก็การออกบอลการยืนตำแหน่งที่ดีนะครับการออกมาปิดมุมที่ดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับเวลาโดน โดนดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะเคเลเฮอร์เนี่ยจะเซฟได้ เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ไว้ใจได้เสมอนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะอย่าเพิ่งกระโตกกระตากอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไป ที่สถิติเขาดีกว่ามันก็ชัดเจนตรงตรงไหนด้วยครับตรงที่เคเลเฮอร์ลงเล่น บ่อยขึ้นนะครับลงเล่นบ่อยขึ้นเพราะว่าอลิซอนเนี่ย มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเลขเลขค่าเฉลี่ยค่าสถิติมันก็วิ่งขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ข่าวนี้ทำไมผมถึงมาเอามาเล่นเอามาเล่นที่ว่าเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสบายใจได้ ว่าเวลามีคาวิวินเคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาในทุกๆแมตช์การแข่งขัน จะได้ไม่ต้องมีคำถามเกิดขึ้นมาครับว่า เคเลเฮอร์ไหวไหม เคเลเฮอร์จะดีเหรอ เคเลเฮอร์จะแทนอลิสันได้ไหม เคเลเฮอร์จะอย่างงู้นไหมจะอย่างนี้ไหมซึ่ง ตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันก็ออกมาบอกเป็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะครับแล้วอย่างหนึ่งฝีไม้ลายมือของเขาเราก็เห็นกันเป็นในรูปธรรมแล้วด้วยว่าเขาดีจริงๆเขาเหมาะสมจริงๆที่จะมาเป็นมือสองหรือมาเป็น ตัวแทนของอลิสันได้ในอนาคตข้างหน้าหรือในเวลาที่อลิสันเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ นะครับผมถึง ต้องบอกว่า ผมเนี่ย เป็นตัวค้านเลยดีกว่าเป็นตัวพูดเลยดีกว่าว่า อย่าขายเคเลเฮอร์เลย เก็บเขาไว้เถอะนะครับเก็บเขาไว้เถอะเราหาผู้รักษาประตูมือสองที่ สามารถไว้ใจได้เนี่ย แทบจะน้อยมากเลยนะตั้งแต่เราเชียร์ liverpool มาผมพูดถูกไหมครับเออนะฮะก็อย่างในยุคหนึ่งที่อ่ะดูเด็กเคิร์กแลนด์เคิร์กแลนด์ก็เจ็บบ่อยลงมาก็เซฟบ้างไม่เซฟบ้างอ่ะเอายุคที่พอพอจำได้ที่ทุกคนนึกออกแล้วกันผมว่ายุคนี้เป็นยุคที่ ผู้รักษาประตูเราไว้ใจได้ทั้งคู่อ่ะเออนะครับเคเลเฮอร์ในการออกบอล ในการเซฟในการดวลหนึ่งหนึ่งกับคู่ต่อสู้เขา ทำได้ดีเสมอนะครับโอเคแหละอาจจะช่วงแรกๆลงมามีเหวอนิดๆหน่อยๆแต่ว่า นักเตะมันไม่ได้ลงสนามบ่อยครับแต่พอมันลงบ่อยๆความมั่นใจมันเพิ่มมากขึ้น ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมันเห็นเป็นรูปธรรมอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับซึ่งสถิติหรือว่าตัวเลขที่มันบ่งชี้ขึ้นมามันก็ไม่ผิดอย่างที่ผมบอกแหละเพราะว่าอลิสันเขามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับตัวเลขเคเลเฮอร์มันขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันแปลกนะครับแต่สิ่งที่เอามาเล่นก็บอกไปแล้วทำไมถึงต้องเล่นข่าวเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเคเลเฮอร์ นะครับว่าเขาเนี่ยเหมาะสมที่จะมาเป็นตัวแทนอาริซอนจริงๆนะครับยังไงก็ยังขอใช้คำเดิมนะ ไอ้น้องอดทนหน่อยวะ เอออยู่กับทีมไปก่อนนะครับ จะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะเพราะว่าน้องมันก็อยากมีปกอ่าอยากมีแมตช์ลงเล่นนะครับแต่ถ้าน้องมันอยู่อ่ะเรา อุ่นใจได้เสมอเมื่อมีน้องมันอยู่เป็นมือสองเมื่อวันใดวันหนึ่งที่อลิสันเจ็บหรืออลิสันโรยลานะครับก็ยังมีเคเลเฮอร์นี่แหละมาเฝ้าเสาให้เราได้อีกหนึ่งคนนะครับก็เอาใจช่วยนะให้น้องมันเนี่ยนะครับ อย่างอดทนนะครับกับมานั่งสำรองต่อไปได้นะครับคำพูดมันอาจจะดูเห็นแก่ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเขาอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเขาไว้ใจได้เสมอนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นข่าวของทางคนเดิมครับเมื่อวานที่เล่นไปนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบๆกันนะว่าช่วงนี้กระแสค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะครับในเรื่องเรอัลมาดริดเนี่ยอยากได้ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยไปร่วมทีมนะครับล่าสุดครับ สตีฟนิโคนะครับถ้าใครยังจำไม่ได้คือเขาเป็นแบ็คขวานะครับยุคเก่าแล้วล่ะ นะครับใครที่เชียร์มานานก็อาจจะรู้จักแต่ใครที่เพิ่งเริ่มเชียร์นะครับ ก็อันนี้ไม่ผิดแปลกนะเออก็อาจจะไม่รู้จักนะครับอดีตแบ็คขวาของสโมสร liverpool เนี่ยนะครับอย่างสตีฟนิโคเขาออกมาเชื่อนะครับว่ามีโอกาสมากนะครับที่ liverpool เนี่ย นะครับ จะพิจารณาขายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้อันนี้มันคือความคิดเห็นของเขานะเออ ก็ซึ่งในตอนนี้นะครับเทรนต์เนี่ยกำลังได้รับความสนใจที่เพิ่มมากขึ้นอย่างจริงจังของทางเรอัลมาดริดหลังจากที่ยังไม่มีวี่แววสำหรับความคืบหน้าในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ จนถึงณเวลานี้ด้วยนะครับ ทางสตีฟนิโคนะครับเขาออกมาพูดว่าผมเนี่ยไม่สนใจหรอกว่าคุณเชียร์ใครและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ยังไม่ใช่กองหลังที่ดีที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังจริงๆ ถ้าเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอมาผมไม่รู้ว่าหกสิบ เจ็ดสิบหรือว่าแปดสิบล้านปอนด์เมื่อคุณมีลูกคนเล็กอย่างคอนเนอร์แบดลีย์ที่กำลังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเริ่มทำหน้าที่ได้ดีกว่าและกำลังไต่ระดับขึ้นไปเคียงข้างอยู่ในระดับเดียวกับเทรนต์ได้ในอนาคตข้างหน้านี้ เราต้องมองไปถึงความจำเป็นความเป็นจริงที่ว่าแบดลีย์เพิ่งจะอายุยี่สิบส่วนเทรนต์เนี่ยอายุยี่สิบห้าแต่เขาทำได้ใกล้เคียงกันและเทรนต์ได้ทำสิ่งที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มามากมายและประสบความสำเร็จทุกรายการ เขาคว้าแชมป์มาทั้งหมดแล้วและความท้าทายอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการอยากจะได้ และก็อยากที่จะทำมันด้วย นะก็ถามว่าสตีฟนิโคพูดเนี่ยนะครับ มันผิดแปลกไหมมันไม่ผิดแปลก นะครับมันเขาก็พูดจริงเขาก็พูดถูกในเรื่องของคอนเนอร์แบดลีย์ที่กำลังจะขึ้นมานะครับ ที่กำลังจะขึ้นมาคือตอนนี้คอนเนอร์แบดลีย์ก็ทำได้ดี นะครับแต่ว่าอ่ะโอเคยังไม่เท่าเทรนต์หรอกแต่เกมรับเนี่ยน้องมันทำได้ดีเกมลุกน้องมันอาจจะมียังเปิดไม่แม่นบ้างยังแบบดูเล่นแล้วรีบร้อนดูลนนะครับแต่มันก็ยังเด็กนะฮะแต่ว่าถามว่าการที่เราจะขายเทรนต์น่ะอ่ะ ถ้าผมพูดตรงๆนะถ้าได้ในถ้าหนึ่งปีนะ สมมุติว่าหนึ่งปีที่สัญญาของเทรนต์เหลืออยู่เนี่ย และถ้าได้ในราคาหกสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะแล้วถ้ายิ่งไปถึงแปดสิบผมว่ามันก็โอเคเพราะว่าอะไรสัญญามันเหลือแค่ปีเดียวครับ จริงๆมาดริดไม่ต้องซื้อในราคานี้ก็ได้ ถูกป่ะนะครับแต่ อย่าเพิ่ง โวยวายอะไรกันไปนะครับเพราะว่าเทนยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรทั้งนั้นและเทนนะครับ ก็เป็น Scouser ของ liverpool อยู่แล้วนะครับ ในใจผมก็ยังเชื่อว่าเทรนต์นะเขาจะต่อสัญญาไปจาก ต่อไปกับทีมแน่นอนล่ะนะครับอันนี้มันคือความคิดเห็นของสตีฟนิโคเขาเฉยๆนะครับเขาแค่ออกมาบอกความเห็นนะครับว่าเขาตัวเขาเนี่ยเชื่อว่า liverpool น่าจะขาย นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ทางไมเคิลเน็ตเบิร์ด ทางริชาร์ดฮิลว่าจะคุยกับเทรนต์ยังไง ว่าจะให้โบนัสเขาเท่าไหร่ให้ค่าเหนื่อยเขาเพิ่มไปที่ในระดับไหนนะครับสัญญาอีกกี่ปีผมว่าเทนต์น่ะมันรับฟังอยู่แล้วนะครับมันพร้อมที่จะอยู่ต่ออยู่แล้วอันนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลแต่อย่างใดแต่ถามว่า ข่าวมันแรงจริงๆเพราะว่าสเปนอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่ผ่านมาว่า สื่อทางสเปนถ้าเขาจี้เขาจี้ตายเลยครับเขาจี้อยู่เงี้ยดูอย่างกรณีคูตินโญ่ก็ได้นะครับจี้ไม่หยุดจี้ไม่เลิกจี้จนนักเตะมันใจอ่อนอ่ะเออจี้จี้จนนักเตะมันเขวดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่เทนเนี่ยยังอยู่เฉยๆยังอยู่นิ่งๆเพราะเขาเจ็บอยู่เขาก็เลยยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ใจลึกๆผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะยังอยู่กับสโมสร liverpool ต่อไปอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมีอีกคนนึงครับมาพูดถึงเทรนต์นะครับเขาคือใครเขาก็คือแบ็คขวานะครับ ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งทีมชาติอังกฤษได้ไหมได้เนาะนะครับหรือว่าอดีตก็ได้นะครับหรือหรือว่ายังไงดีอ่ะแล้วแต่ทุกคนจะให้เขาแล้วกันว่าเป็นเบอร์ไหนนั่นก็คือคายวอลเกอร์นั่นเอง นะครับเขาออกมาชื่นชมนะครับเกี่ยวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ เขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยมีจุดเด่นในในการเล่นเล่นเกมรุก แต่ในขณะเดียวกันนะฮะเขาบอกงี้ว่าแต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรูปเป็นเทรนต์ก่อนแล้วกันจะได้ไม่งงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในการเล่นเกมรับอย่างไรก็ตามนะครับคายวอลเกอร์ก็ยอมรับว่าดาวเตะเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษรายนี้เนี่ยสามารถยกระดับผู้เล่นตำแหน่งสามารถยกระดับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังได้นะครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยคือ quarterback ที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาผมไม่เคยเห็นใครผ่านบอลแบบนี้ได้เลยทั้งเท้าซ้ายและขวาเปิดบอลย้อยๆหรือจะพุ่งตรงไปที่หน้าอกก็ได้แนวทางการเล่นบอลของ liverpool มีการเปลี่ยนแปลงมากๆผู้จัดการทีมชาวเยอรมันเขาหมายถึงเจอร์เกนคล็อปนะครับพยายามเน้นการสร้างเกมขึ้นจากหน้าประตูอย่างไรก็ตาม liverpool เป็นทีมที่เล่นฟุตบอล direct ผมไม่ได้บอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่เน้นการโยนยาวแต่เมื่อคุณมีนักเตะอย่างซาร่าอยู่ทางฝั่งขวาและคุณเปิดบอลไปทางขวาที่เขายืนอยู่นั่นเป็นสิ่งที่เทรนต์ทำได้ดีมากๆผมคิดว่าเขาพัฒนาเรื่องเกมรับมากขึ้นเพราะสิ่งนี้มันมากพร้อมกับอายุมันมาพร้อมกับอายุและประสบการณ์นี่เห็นไหมคายวอลเกอร์พูดเหมือนผมในคลิปที่แล้วเลยถ้าใครจำได้นะครับผมเคยบอกไปว่าในคลิปที่แล้วผมบอกว่าเทรนต์เนี่ยเขามี เขามีการเปิดบอลที่แม่นยำและเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้รวดเร็วก็คือฟุตบอลในสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปก็คือฟุตบอล direct นะครับพอรับอยู่ปุ๊บ เงยหน้ามาเจอเพื่อนว่างมีพื้นที่เปิดบอลไปในพื้นที่ว่างและเพื่อนวิ่งกวด ขึ้นไปทำประตูซึ่งเทรนต์ทำได้บ่อยนะครับแล้วซาร่าก็ได้บอลแบบนี้บ่อยอย่าว่าแต่ซาร่าเลยนูนเยสก็เคยได้นะครับแต่ยิงเข้าไม่เข้ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเทรนต์เนี่ยเขาเป็นนักบอลที่ เปิดบอลได้แม่นมากนะครับเกมรับไม่ดีแต่เกมรุกเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดๆนะฮะสุดๆในการวางบอลนะแล้วเราก็เห็นแล้วในการเปิดเตะมุมก็ดีเปิดบอลคอสจากด้านข้างก็ดีนะครับความแม่นยำของเขาเนี่ยมีสูงมากจริงๆนะครับอ่ะมารอดูแล้วกันว่าสโมสรจะต่อสัญญาได้ไหมนะเกี่ยวกับในตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวของผู้จัดการทีมกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้เรากำลังเฟ้นหากันอยู่นะว่าใครจะมาคุมนะครับและข่าวมันก็ประโคมมาเรื่อยแหละเดี๋ยวคนนู้นบ้างคนนี้บ้างคนนั้นบ้างซึ่งล่าสุดนะครับทาง อี เอส พี เอ็น นะฮะสื่อของทางประเทศอังกฤษเขาออกมาบอกนะครับว่า liverpool เนี่ยนะครับ ชื่นชอบในตัวเดแชบี้มากกว่าซาบีอลองโซนะครับนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น คนนี้เขาชื่อว่าเขาชื่อว่ามาร์คออกเดนนะครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าผมคิดว่าอลองโซนั้นเป็นเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆอย่างเห็นได้ชัดและเขาทำเครื่องหมายถูกทุกข้อเลยสำหรับแฟนบอลของสโมสร liverpool แต่ผมคิดว่าสโมสรของผม คงเลือกใครสักคนที่แตกต่างออกไป และผมก็ไม่แปลกใจถ้า liverpool จะแต่งตั้งโรเบโตเดแชบี้เป็นตัวแทนของเจนคอปในช่วงซัมเมอร์หน้า ผมคิดว่าเดแชบี้ก็ทำเครื่องหมายทุกช่องสำหรับ liverpool เช่นกันในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในการดึงตัวอลองโซดังนั้นผมคิดว่าเดแชบี้เนี่ยมีโอกาสมากขึ้นในการเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของทีม liverpool แม้ว่าเขาจะได้รับความนิยมน้อยกว่าก็ตามนะครับ ก็ ในส่วนตัวผมนะ ถามว่าเดแชบี้ดีไหม โอเคแหละในเรื่องระบบเรื่องอะไรอ่ะเขาดีนะ อันนี้ยอมรับนะครับการเล่นของไบรตันเนี่ยมัน มันมันดุดันเหมือนในยุคเกรแฮมพอตเตอร์เลยอ่ะเออต้องบอกงี้นะครับมันมันดุดันแบบนั้นเลยแล้วมันดุดันกว่าด้วยนะครับ press หนักกว่าด้วยแต่ พักหลังๆต้องบอกนะครับว่าพักหลังๆของเดแชบี้นะครับไม่ดีอย่างที่คิดนะครับก็หลังๆมาเนี่ยแพ้แอสตันวิลล่า หกหนึ่ง แพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน ห้าหนึ่ง อ่ะเล่นยูโรป้าเข้าใจได้เจอโรม่าในบ้านอ่ะเจอโรม่าในบ้านโรม่าโดนไป สี่ศูนย์ แพ้นิวคาสเซิล สี่หนึ่ง แพ้ลูตัน สี่ศูนย์ อันนี้ ผมว่ามันมันน่าคิดนะ <laughs> มันน่าคิดแล้วนะว่าเดแชร์บี้เนี่ยดีจริงหรือเปล่านะครับผมเคยพูดไปแล้วว่าผมกลัวว่าเดแชร์บี้อ่ะ จะเก่งแค่ทีมในระดับกลางๆนะครับอารมณ์เหมือนเดวิดมอยอ่ะเออไปคุมแมนยูก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรคือมัน การคุมทีมใหญ่มันไม่ได้มีแต่ความเก่งกาจอย่างเดียวนะครับมันต้องมีพระเดชพระคุณด้วยนะครับมันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้นักเตะมันเกรงกลัวด้วยอ่ะเออต้องเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมาก่อนหรือว่าเป็น เอ่อ ถ้าพูดก็จะเข้าข้างลองโซ่มากไปไหมหรือว่าเป็นนักเตะที่ประสบประสบความสำเร็จมาก่อนและประสบความสำเร็จมาแบบมากๆอันนี้นักเตะมันจะยอมรับแต่ว่าเดแชบี้เขาคือกุนซือที่มีฝีมือคนหนึ่งแต่ว่าในเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องแบบ อืมความเอ่อในเรื่อง เอ่อมันติดอยู่ที่ปาก ในเรื่องแบบอำนาจหรือบารมีเออในเรื่องอำนาจหรือบารมีเนี่ยนะครับเขาอาจจะยังน้อยหรือเปล่าหรือว่า ยังไม่พอที่จะทำให้นักเตะเนี่ยเชื่อฟังในคำสั่งของเขาหรือเปล่าอันเนี้ย ก็เสียวๆอยู่นะแต่ไงก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเป็นใครนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปแล้วกันนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทีมซื้อขายนะครับหรือว่าทีมแมวมองของเอาของเรานั่นเองนะครับก็ล่าสุดนะครับ บี บี ซี Sport เขารายงานมาว่ามีความเป็นไปได้มากครับที่ liverpool เนี่ย จะกำจะกำลังประสบความสำเร็จในการคว้าตัว เขาชื่อว่าเคลกแม็กคีนะครับเขาคือผู้ประสานงานผู้ประสานงานทีมแมวมองของสโมสรบอร์นมัธไปร่วมทีม อีกคนหนึ่งแล้วนะครับซึ่งมีการเปิดเผยกันมานะครับว่าเคลกแม็กคีเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติการในการทำงานของริชาร์ดฮิลผู้อดีตผู้อำนวยการกีฬาของบอร์นมัธนะครับแล้วก็อนาคตนะครับไม่ได้อนาคตเด็กเขาคือผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของ liverpool นี่แหละนะครับทั้งนี้เนี่ย liverpool เองก็กำลังจะคว้าตัวมาร์คเบอร์ชิลนะครับหัวหน้าแมวมองของสโมสรบอร์นมัธเข้ามารับตำแหน่งที่สโมสร liverpool อีกคนหนึ่งด้วยนะครับก็ทางริชาร์ดฮิลผมบอกประวัติคร่าวๆไปแล้วเนาะว่าเขาซื้อใครมาบ้างและก็ทีมชุดนี้แหละนะครับอย่างแม็กคีอย่างอ่าทางมาร์คเบอร์ชิลเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าทีมแมวมองของริชาร์ดฮิลมาก่อนนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยผมว่าเขาก็ดูนักเตะค่อนข้างที่จะเก่งแหละและผมว่าริชาร์ดฮิลเองก็ ทำงานร่วมกับสองคนนี้มานานนะครับก็น่าจะเข้าใจแล้วก็รู้ใจกันเป็นอย่างดีนะครับก็อาจจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเตะใหม่ๆมาให้กับริชาร์ดฮิลและริชาร์ดฮิลก็เสนอไปทางไมเคิลเนเวิร์ดอีกทีนะครับผมว่าโอเคแหละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคล็อปเนี่ย ตอนเออคือแกออกแกไปยกกระบี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแมวมองหรืออะไรไปหมดนะครับทางสโมสรเราก็เลยต้องพยายามดึงเข้ามาใหม่นะครับเอาคนที่มีฝีมือเข้ามานะครับทำให้ liverpool มันยังติดลมบนอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอรอดูกันแล้วกันนะครับว่าการทำงานของผอ.กีฬาคนใหม่แล้วก็ทีมแมวมองที่เขาดึงมาเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปกับทีม liverpool นะครับจะพา liverpool ยังติดลมบนได้หรือเปล่าอันเนี้ยมารอดูแล้วกันนะครับอ่ะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับก็ล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกได้ทำการประกาศมาแล้วว่าผู้ตัดสินที่จะทำการเป่าในเกมที่ liverpool พบกับไบรตันนะครับนั่นก็คือ เดวิดคูตนั่นเองนะครับ นำเนื้อข่าวเขาบอกว่าพรีเมียร์ลีกนะครับได้ทำการประกาศรายชื่อผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่สำหรับเกมในสัปดาห์นี้นะฮะในวันที่สี่นี้ครับที่ liverpool จะเปิดบ้านพบกับไบรตันนะครับ ก็จะเตะในเวลาเอาวันอาทิตย์นะฮะขออภัยเวลาสองทุ่มนะครับก็ผู้ตัดสินในสนามนั่นคือเดวิดคุตนะครับผู้ช่วยนั่นคือทิมวูดและมาร์คโคนะครับผู้ตัดสินที่สี่ก็คือเคกพาวสันนะครับผู้ตัดสิน วี อาร์ นั่นคือพอเทียนี่นะครับแล้วก็ผู้ช่วยนั่นก็คือแดนคุกนั่นเองนะครับก็ถ้าใครจะจำกันได้นะครับเดวิดคุตนะครับที่เป่ากับทีมเรานะครับเขาทำอะไรไว้กับทีมเราบ้างนะครับก็สิ่งแรกที่เป็นเด่นชัดนะครับเอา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 ล่าสุดดีกว่าเอาล่าสุดที่เด่นชัดนั่นก็คือ การแฮนด์บอล นะผมพูดได้แล้วนะว่าแฮนด์บอลนะเพราะว่าทาง พี จี เอ็ม โอ แอล เขาออกมาขอโทษแล้วในเรื่องนี้นะครับการแฮนด์บอลของมาร์ตินโอเดนการ์ดในกรอบเขตโทษแล้วเดวิดคุตไม่ให้จุดโทษในลูกนี้นะครับทีม วี เอ อาร์ เองก็ไม่ให้ นะครับ เดวิดคุตหนึ่งแล้วนะ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เดวิดคุตทำไว้ถ้าใครยังจำกันได้ในช่วงโควิด นะครับนั่นก็คือการเข้าสกัดของเจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วทำให้เวอร์จิลฟานไดค์ต้องเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลแล้วมันส่งผลกระทบมาถึงฟอร์มของฟานไดค์ด้วย นัดนี้เดวิดคุตก็เป็นคนเป่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ให้ฟาวล์ กับ อ่าไม่ให้ใบอะไรเลยแม้แต่ใบเดียวกับทางพิกฟอร์ดเพราะว่าเขามองว่า จังหวะนี้ฟานไดค์ล้ำหน้าไปก่อนแต่การเข้าปะทะของพิกฟอร์ดมันรุนแรงเกินกว่าเหตุครับ ผมต้องบอกงี้ครับมันต้องมีแจกใบอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายเดวิดคุต ไม่แจกอะไรเลยนะครับแล้วซึ่งวันอาทิตย์สองทุ่มนี้เขาจะมาเป่าในเกมที่เราพบกับไบรตัน อ่ะเดี๋ยวก็มารอดูกันแล้วกันว่า มันจะเป็นไปยังไงมันจะไปในทิศทางไหนนะสำหรับเดวิดคุตนะอ่ะไหนๆก็อยากจะเห็นอ่ะอยากจะรู้ด้วยใช่ไหมว่า เดแชบี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวสองทุ่มวันอาทิตย์ liverpool จะเจอกับ ไบรตันก็ดูแล้วกันว่าเดแชบี้เขาคุมทีมแล้ว ฟอร์มการเล่นของทีมเขาเป็นยังไงนักเตะเขาเล่นแบบไหนสไตล์ไหนจะเข้ากับ liverpool หรือเปล่าเราก็รอดูแล้วกันเวลาสองทุ่มตรงนะครับอ่ะโอเคสำหรับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับชมจบ ชมจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นเพื่อนกันด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากมาติดตามด้วยนะครับกับช่อง พอดวอล์กอโลน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ